แก่งทุกมุมมองหนึบทุกที่พร้อมลุยทุกเส้นทางนะคะ วันนี้เป้ขอนำเสนอ 2 คันนี้เลยนะคะ กับตู้ทึบ 2 ยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Toyota และ Isuzu นะคะ บอกได้เลยขับดีประหยัดน้ำมันนะคะ ได้เกียร์กระปุกทั้งคู่เลยจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เป้พาชมกันค่ะ เปิดตัวคันแรกของเราก็สวยใช้ได้แล้วนะคะ กับ Toyota Hilux REVO เครื่องยนต์ 2.4 Single Cab ปี 2021 คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 349,000 บาทผ่อนไปเลย 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญา รถสวยกระจังหน้าคมเท่มากๆเลยนะคะ ไฟหน้าสว่างไสวล้อแม็กคันนี้นะคะ สวยมากๆแล้วก็พื้นที่ด้านในเดี๋ยวไปพาชมกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าออโต้1บานพวงมาลัย power หน้าจอระบบสัมผัส AM FM Bluetooth สาย USB เชื่อมต่อได้เลย แอร์เย็นตลอดรอบคัน เกียร์ manual ขับมันๆกันไปเลยนะคะ มาถึง 6 speed เบาะหนังสีดำนะคะ นั่งสบายมากๆ พื้นที่ด้านหลังเป็นตู้ทึบนะคะ สามารถขนของได้เยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ทำอาชีพขนส่งนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ส่วนคันที่ 2 ของเรานะคะ สีเทาหล่อเท่มากๆเลยนะคะ คันนี้ Isuzu D-MAX เครื่องยนต์ 1.9 Spark S Pickup ปี 2022 คันนี้จะอยู่ที่ 389,000 บาท ผ่อนไปเลยค่ะ 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาได้รถสภาพสวยมากๆ คันนี้นะคะ หล่อเท่ไม่แพ้กันเลยไฟหน้าพร้อมไฟตัดหมอกสว่างไสวได้ล้อแม็กสีดำนะคะ ลายสวยเข้ากับตัวรถมากๆ ติดฟิล์มดำมาให้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปพาชมพื้นที่ด้านในกันค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าออโต้1บานพวงมาลัย power วิทยุรองรับ AM FM นะคะ AUX USB แอร์เย็นตลอดรอบคันเลยนะคะเบาะหนังสีดำนะคะ นั่งสบายทั้งสองฝั่งกันเลย ส่วนพื้นที่ขนของด้านหลังนะคะ เปิดมากว้างมากๆเลยขนของได้เยอะไม่ว่าจะบรรทุกของ หรือว่าขับออกต่างจังหวัดนะคะ ช่วงล่างแน่นทรงตัวแข็งแรงลุยได้ไม่มีบกพร่องต้องยกให้ตู้ทึบ 2 คันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์สายลุยมากๆแล้วก็ขนส่งนะคะ ใครที่กำลังมองหารถพวกนี้ไว้ใช้งานนะคะ จัดไฟแนนซ์กับเราได้ง่าย ๆ เลย ทางเรานะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งรถให้ถึงทั่วไทยกันเลยนะคะ หากใครที่สนใจอย่าลืมกดทักแชทติดต่อหาเป้ได้ทุกช่องทาง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ